จะเลือกแอร์ธรรมดาหรืออินเวอร์เตอร์กันดี มีแต่คนบอกว่าอินเวอร์เตอร์ประหยัดไฟ แล้วจะประหยัดไฟสักแค่ไหน ใช้ไปกี่ปีถึงจะคืนทุนกับค่าเครื่องที่แพงกว่า เรามาดูกันเลยในคลิปนี้ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่างสามัญประจำบ้านโดยผมช่างแอร์ครับ วันนี้จะมาอยู่กันในเรื่องของเครื่องปรับอากาศกันอีกแล้วนะครับสำหรับตอนนี้นะครับอากาศร้อนๆหลายคนอาจจะมองหาแอร์ใหม่นะครับ มีแอร์ตัวเก่าอยู่ แต่รู้สึกว่ามันเก่าแล้วนะครับ อยากจะเปลี่ยนแอร์นะครับรวมถึงคนที่เพิ่งจะซื้อแอร์ตัวแรกนะครับ ก็เมื่อเราเดินเข้าไปในร้านขายแอร์นะครับ จะเห็นแอร์หลากหลายยี่ห้อหลายแบรนด์หลายรุ่นนะครับ แล้วก็มีทั้งแบบอินเวอร์เตอร์หรือธรรมดาพอเราก็ไปถามคนขายคำถามแรกเขาก็จะถามว่า
คุณลูกค้าครับ สนใจซื้อแอร์อินเวอร์เตอร์หรือธรรมดา
เรางงนะครับทีนี้ แล้วจะบอกยังไง เราก็ไม่รู้ว่าอินเวอร์เตอร์กับนอนอินเวอร์เตอร์ต่างกันยังไง หากเราศึกษาข้อมูลดูนะครับ จะมีการให้ข้อมูลไว้หลายที่นะครับว่าอินเวอร์เตอร์กับธรรมดาต่างกันยังไง วันนี้ช่างแอร์จะไม่ได้พูดถึงเรื่องดังกล่าวนะครับ แต่ผมจะมาพูดถึงว่าแล้วการเลือกแหละเราควรจะเลือกยังไงนะครับ เมื่อไม่มองกันถึงว่าตัวธรรมดาอินเวอร์เตอร์ทำงานต่างกันยังไงและดีกว่า หรือด้อยกว่าแค่ไหนครับ วันนี้เราจะมาดูครับว่าเราซื้อแอร์ทั้งทีนะแอร์มันมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อเนี่ยแล้วจะเลือกยังไงนะครับอินเวอร์เตอร์หรือว่าธรรมดา โดยอินเวอร์เตอร์ในปัจจุบันนะครับก็มีหลายแบรนด์นะครับ อย่างที่ช่างแอร์เคยพูดไว้หลายๆคลิปนะครับว่าการไฟฟ้าก็มีฉลากเบอร์ 5 ตัดเกรดออกมาเป็น 4 เกรด เบอร์ 5 ไม่มีดาว เบอร์ 5 1 ดาว 2 ดาว 3 ดาว ตามลำดับนะครับ ดาวเยอะก็จะประหยัดไฟมากกว่านะครับ และจะให้ผมสรุปคร่าวๆ อินเวอร์เตอร์จะประหยัดไฟมากกว่าตัวธรรมดานะครับ แต่มากกว่าแค่ไหนมีใครรู้หรือไม่นะครับ ผมจะมาอธิบายให้ทุกคนเข้าใจนะครับ โดยง่ายๆ และให้เข้าใจถึงที่มาที่ไปนะครับว่าทำไมมันถึงประหยัดไฟมากกว่า และที่มากกว่านะมันจะมากกว่าสักแค่ไหน กี่ปีมันถึงจะคืนทุนนะครับ โดยวันนี้ผมจะขอยกตัวอย่างของแอร์ยี่ห้อหนึ่งก็คือ daikin นะครับเหตุผลที่ผมยกตัวอย่างยี่ห้อนี้ เพราะว่าแบรนด์นี้ยังคงมีอยู่ทุกรูปแบบทุกประเภทแอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว non inverter นะครับ หรือว่า inverter ก็จะมีทุกเกรดนะครับ ทั้งไม่มีดาว 1 ดาว 2 ดาว 3 ดาว มีทุกเกรดเลย พอมีทุกเกรดเดี๋ยวผมจะมาชี้แจงให้เห็นกันเลยว่า แต่ละรุ่นเนี่ยปริมาณการประหยัดไฟนะครับมากน้อยแค่ไหนนะครับ การประหยัดไฟเนี่ยมีตัวเลขเป็นยังไง เพื่อประกอบการพิจารณาที่จะซื้อแอร์สักเครื่องหนึ่งนะครับ โดยในการที่จะศึกษาข้อมูลส่วนนี้เนี่ยส่วนหนึ่งเราจะต้องรู้สเปคคร่าวๆของแอร์ก่อนนะครับ ในแคตตาล็อกของทุกยี่ห้อจะระบุค่าตัวหนึ่งที่จะมาเทียบประสิทธิภาพการประหยัดพลังงานกัน นั่นก็คือ ค่า SEER ครับ ค่า SEER เป็นการทดสอบนะครับ โดยใช้มาตรฐานตัวหนึ่งที่จะแปรเปลี่ยนไปตามฤดูกาล ซึ่งจะอ้างอิงตามฤดูกาลในประเทศไทยอยู่แล้ว ดังนั้นเมื่อเราใช้ข้อมูลตัวนี้มันจะค่อนข้างเป็นข้อมูลที่ใกล้เคียงความเป็นจริงมากๆสำหรับการใช้งานในประเทศไทยนะครับ โดยในการดูนะครับเราจะต้องคำนวณนะครับจากค่า SER ตัวนี้เพื่อจะแปลมาเป็นหน่วยของค่าไฟนะครับ โดยหลักการในการคำนวณนะครับ เราจะไปดูค่า SER ในช่องตารางของแคตตาล็อกนะครับ โดยเราก็จะมองหาตัวรุ่นนะครับ ในที่นี้ผมจะยกตัวอย่างรุ่นขนาด 9,000 BTU ซึ่งมีขนาดเล็กที่สุดของเครื่องปรับอากาศในขณะนี้นะครับ โดยแอร์ขนาด 9,000 BTU ของ daikin นะครับ รุ่น Non Inverter ก็จะเป็นรุ่น FTM09 PV2S นะครับ ขนาด BTU ของมันก็คือ 9,200 BTU นะครับ ในการคำนวณให้เราเอา 9,000 BTU หารด้วยค่า SER ก็คือ 13.38 ครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ เมื่อหารกันได้แล้วมันก็จะได้ค่าออกมาเป็นวัตต์นะครับ ปริมาณการใช้พลังงานนะครับของแอร์ตัวนั้น หลังจากนั้นเราเอามาคำนวณโดยอ้างอิงจากการทดสอบของฉลากเบอร์ 5 ซึ่งจะคำนวณกันที่ใช้งานวันละ 8 ชั่วโมง ดังนั้นเมื่อได้มาแล้วก็เอามาคูณ 8 ชั่วโมงต่อวันนะครับ เราจะได้เป็นการใช้พลังงานภายใน 1 วัน นะครับ ต่อมานะครับให้เราให้ทำการหารด้วย 1,000 เนื่องจากว่าหน่วยที่เป็นวัตต์นั้นหลักการของค่าไฟนะครับ 1 หน่วยไฟฟ้าเท่ากับ 1,000 วัตต์ ดังนั้นเราจะมาทำให้หน่วยที่เป็นวัตต์เนี่ยกลายเป็นกิโลวัตต์ซะก่อนเพื่อให้กลายเป็นหน่วยไฟฟ้านะครับ ก็จะได้หน่วยที่เป็นค่าหน่วยค่าไฟนะครับ เมื่อได้หน่วยค่าไฟอันนี้คือหน่วยค่าไฟที่ใช้จริงต่อวันนะครับ จากนั้นในการคำนวณของเบอร์ 5 เขาจะคำนวณกันที่ 1 ปีนะครับ เพราะว่ามันเป็น seasonal นะครับ ต้องคำนวณให้ครบ 1 ปีนะครับ ดังนั้นให้เราจับมาคูณจำนวนวันภายใน 1 ปีก็คือ 365 วัน เมื่อได้แล้วนะครับ เราก็จะได้เป็น หน่วยค่าไฟนะครับ หน่วยไฟฟ้าที่ใช้ใน 1 ปีนะครับ ต่อมานะครับในการคำนวณค่าไฟจริงๆนะครับ ซึ่งการคำนวณค่าไฟจากบิลนี้ขึ้นอยู่กับหน่วยงานหรือบ้านพักอาศัยว่าเราใช้ค่าไฟคิดแบบค่าไฟเป็นประเภทไหนนะครับ โดยทั่วไปก็มักจะเป็นประเภทที่2นะครับ ผมจะไม่กล่าวถึงการประเภทของค่าไฟ เราสามารถดูได้จากใบเสร็จค่าไฟนะครับ โดยคร่าวๆผมจะขอคำนวณที่ค่าไฟ หน่วยละ 3.9 นะครับ ดังนั้นให้เราเอา ปริมาณการใช้ไฟใน 1 ปีนะครับ คูณด้วย 3.9 ก็จะได้เป็นค่าไฟที่ใช้ใน 1 ปีนะครับ ซึ่งรุ่นนี้ก็จะได้ค่าไฟ ก็จะมีค่าไฟต่อปีก็คือ 7,830 บาทนะครับต่อปีนะครับ ในสูตรนี้สามารถใช้ได้กับทุกยี่ห้อเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหน ถ้ามีค่า SER สามารถคำนวณแบบนี้ได้ทั้งหมดนะครับ แต่ถ้ารุ่นที่ไม่มีฉลากเบอร์ 5 จะไม่มีค่า SER อันนี้อาจจะใช้วิธีการนี้ไม่ได้ อันนี้ขอแนะนำให้คำนวณในลักษณะของแอร์ที่มีฉลากเบอร์ 5 เท่านั้นนะครับ ต่อมาเมื่อผมคำนวณได้แล้ว ผมไปคำนวณกับรุ่นอื่นๆอีกนะครับ ซึ่งก็จะมีรุ่น อินเวอร์เตอร์นะครับ ซึ่งก็จะมี ของ daikin เองเนี่ยก็มีทั้งหมดเนี่ย5รุ่นนะครับ แต่มี 4 คลาสนะครับ โดยก็จะมีรุ่น FTKQ 09 WV2S ครับ เป็นรุ่นฉลากเบอร์ 5 ไม่มีดาว แล้วก็รุ่น FTKS 09 WV2S ครับ ซึ่งเป็นรุ่นฉลากเบอร์ 5 1 ดาวนะครับ ต่อมาจะเป็นรุ่น FTKC 09 WV2S นะครับ อันนี้ก็เป็นรุ่นฉลากเบอร์ 5 2 ดาว แล้วก็จะมีรุ่นฉลากเบอร์ 5 2 ดาวอีกรุ่นหนึ่งของ daikin ก็คือ FTKM 09 WV2S นะครับ จากนั้นรุ่นสุดท้ายเป็นรุ่นตัวท็อปฉลากเบอร์ 5 3 ดาว ก็จะเป็น FTKZ 09 WV2S นะครับ โดยจากตารางนี้นะครับจะสังเกตว่าตัวค่าไฟต่อปีนะครับจะไม่เท่ากันนะครับ ดังนั้น เรามาดูราคาค่าเครื่องของแต่ละรุ่นกันนะครับ ซึ่งอันนี้ผมได้มาจากแอป Shopee นะครับที่มีวางจำหน่ายอยู่ และผมดึงมาจากร้านค้าร้านเดียวนะครับ เพื่อให้เป็นข้อมูลที่เป็นในทิศทางเดียวกัน หากร้านอื่นก็อาจจะมีความแตกต่างกันบ้างเล็กน้อยนะครับ โดยราคาเครื่องของรุ่น FTKM อยู่ที่ 12,300 บาทครับ FTKQ อยู่ที่ 13,200 บาทครับ FTKS อยู่ที่ 14,200 บาทครับ FTKC อยู่ที่ 16,200 บาทครับ และ FTKM อยู่ที่ 19,200 บาท แล้วก็สุดท้าย FTKZ แพงสุดอยู่ที่ 22,800 บาทครับ ซึ่งตัวนี้เป็น ราคาเฉพาะตัวเครื่องเท่านั้นนะครับ ไม่รวมค่าติดตั้งนะครับ เวลาเรารวมค่าติดตั้งไปด้วย ปกติค่าติดตั้งก็จะเพิ่มไปอีกประมาณ 2,500 ถึง 3,000 บาทครับผมขึ้นอยู่กับแต่ละผู้ติดตั้งนะครับ ซึ่งตรงนี้เวลามันเพิ่มขึ้นไปมันก็จะเพิ่มเท่ากันทุกรุ่น ดังนั้นผมจะไม่กล่าวถึงตรงนี้นะครับ โดยในการยกตัวอย่าง แอร์ 9,000 BTU เป็นแอร์ขนาดที่มีเล็กที่สุดนะครับ หากเราอ้างอิง การคำนวณเนี่ยให้เทียบกันที่ขนาด BTU เท่ากันนะครับ หาก BTU มากกว่านี้ ความแตกต่างหรือว่าภาพที่เห็นเนี่ยจะชัดเจนยิ่งขึ้นครับ เพราะว่าการกินไฟมันมากขึ้น เราจะเห็นความแตกต่างกันอย่างชัดเจนมากขึ้น ตรงนี้จะเห็นความแตกต่างกันเล็กน้อยครับ แต่ผมมาให้เป็นข้อมูลอ้างอิงกันในวันนี้ก่อนนะครับ เมื่อได้แล้วเราจะสามารถคำนวณการประหยัดไฟได้นะครับ การประหยัดไฟกว่าเนี่ยจะมาเทียบกับรุ่น Non Inverter นะครับ โดยรุ่น FTKQ เนี่ยจะประหยัดกว่า 1,840 บาทครับต่อปีนะครับ FTKQ ก็ 2,351 บาทนะครับ แล้วก็รุ่นอื่นๆก็ตามตารางนี้นะครับ เมื่อได้ค่าประหยัดไฟมาแล้วนะครับ เรามาดูนะครับว่าแล้วราคาเครื่องนะครับมันต่างกันแค่ไหน มาดูราคาเครื่องอันนี้ยกมาเทียบหักลบกันกับตัว Non Inverter นะครับ ตัว FTKQ ก็แพงกว่าไปอีก 900 บาทนะครับ FTKF ก็แพงกว่ารุ่นธรรมดาไปอีก 1,900 บาทนะครับ และรุ่นอื่นๆตามลำดับที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับในการคำนวณระยะเวลาคืนทุนต่อปีนะครับ เราสามารถคำนวณได้จากการที่เราเนี่ยคิดง่ายๆเราก็เห็นแล้วครับว่า เราซื้อแอร์ที่แพงกว่าไปอีก 900 บาท แต่ว่าประหยัดไฟได้ถึง 1,840 บาทนะครับ ดังนั้นระยะเวลาคืนทุนเนี่ยมันไม่ถึงปีครับ ใช้ไปประมาณครึ่งปีก็จะคืนทุนแล้วนะครับ ก็จะคำนวณได้เป็นระยะเวลาคืนทุนเนี่ยประมาณ 0.5 ปีนะครับ ก็คือประมาณครึ่งปีนั่นเองนะครับ ต่อมาตัวอีกรุ่นหนึ่งนะครับ FTKF นะครับ 9,000 BTU เหมือนกันนะครับ โดยการประหยัดไฟต่อปีเนี่ยก็คือ ประหยัดไฟกว่าตัว Non Inverter เนี่ย 2,351 บาทครับ แต่ว่าซื้อเครื่องที่แพงกว่าเนี่ย 1,900 บาทนะครับ ดังนั้นจะเห็นว่า ราคาเครื่องค่าประหยัดไฟเนี่ยมันมากกว่าราคาเครื่องครับ ระยะเวลาคืนทุนก็คือ 0.8 ปีครับ ไม่ถึง 1 ปีก็คืนทุนแล้วครับ ต่อมารุ่นต่อมานะครับ ระยะเวลาคืนทุนอยู่ที่ 1.3 ปี อันนี้ เกิน 1 ปีครับ เพราะว่าราคาเครื่องเนี่ยก็ที่แตกต่างกันเนี่ยแพงกว่าค่าประหยัดไฟนะครับ ส่วนรุ่น FTKM เนี่ยก็จะมีระยะเวลาคืนทุนอยู่ที่ 2.4 ปีครับ แล้วก็สุดท้ายตัว FTKZ เนี่ยก็ใช้ระยะเวลาคืนทุนเนี่ย 2.7 ปีนะครับ ทางนี้เราคำนวณที่การใช้งาน 8 ชั่วโมงต่อวันนะครับ ดังนั้นจะสังเกตได้ว่านะครับตัวเลขที่คำนวณได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดอ้างอิงที่เราประกอบการตัดสินใจนะครับ ก็ ถ้าเราใช้งานแอร์เนี่ย วันละ 8 ชั่วโมงต่อวันก็จะได้ตามนี้นะครับ โดยต่อมา ถ้ามันเกินจากระยะเวลาคืนทุนไปแล้วนั่นก็คือ กำไรในการใช้งานที่เราได้มาซึ่งค่าไฟที่ประหยัดกว่านะครับ ซึ่งจะดูนะครับในช่องที่ใช้ 3 ปีประหยัดไฟไปแค่ไหนนะครับ ก็จะมีตามที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ 5,000 7,000 9,000 8,000 10,000 นะครับ นี่คือ การประหยัดไฟไปต่อปี ซึ่งก็ถือว่า ใน 3 ปีเนี่ยก็ประหยัดไปหลายบาทอยู่นะครับ แต่ว่าเรามาดูตรงกำไรครับกำไรการใช้งาน 3 ปีเนี่ยจะสังเกตว่า ตัวราคาถูกที่เป็นไม่มีดาวนะครับ จะสังเกตว่า มันได้กำไรมากกว่าตัวแพงซะอีกนะครับ นี่ใช้งานที่ 3 ปีนะครับ แต่ว่าเมื่อเราดูระยะยาวครับ เมื่อผ่านไป 5 ปีนะครับ ผ่านไป 5 ปีจะสังเกตว่าตัวที่เป็นตัวท็อปนะครับ จะเริ่มได้กำไรมากกว่าแล้วนะครับ และสุดท้ายถ้าเรามองไประยะยาวขึ้นไปอีกว่าเมื่อมันใช้งานได้ 10 ปีครับ ตัวที่เป็นตัวท็อปก็จะยิ่งประหยัดไฟได้กำไรมากกว่านะครับ นั่นเป็นตัวที่จะบ่งบอกให้เห็นว่าหากเราใช้งานแอร์เยอะนะครับ ยิ่งประสิทธิภาพเครื่องสูงก็จะได้กำไรขึ้น แต่ถ้าเรามองว่าเราเลือกใช้แอร์ถูกๆก็ได้ เพราะว่าเราก็เน้นเปลี่ยนเครื่องบ่อยๆ ระยะเวลาก็ประมาณ 3 ปี 4 ปี 5 ปี เราเปลี่ยนเครื่องทีนึง ผมก็แนะนำว่าก็ให้แนะนำรุ่นถูกๆก็ได้ครับ นอกจากความแตกต่างเรื่องของการประหยัดไฟแล้ว เรื่องของฟังก์ชัน ถ้าเราไม่ได้มายเรื่องของฟังก์ชัน ก็แนะนำเลือกตัวถูก อินเวอร์เตอร์ตัวถูก ตัวไม่มีดาวก็ได้ครับ กำไรเรามากกว่านะครับ นี่คือผลพิสูจน์แล้วนะครับไอ้ผลที่ผมเอาตัวเลข 3 ปีมาเพราะว่าของ daikin เขาในรับประกันอะไหล่แผงวงจรความร้อนเนี่ย3 ปีนะครับ แล้วก็คอมเพรสเซอร์ 5 ปี ส่วน 10 ปีนี่ข้อมูลอ้างอิงจากระยะเวลาเฉลี่ยการใช้งานเครื่องปรับอากาศนะครับ อายุของแอร์อยู่ที่ราวๆ 10 ปี ถ้าครบ 10 ปีแล้วก็อาจจะเหมาะสมที่จะเปลี่ยนเครื่องได้แล้วนะครับ ทีนี้เมื่อเห็นแบบนี้เราจะสังเกตว่าเมื่อใช้ไปนานๆเนี่ย อะไรที่มีสัดส่วนประหยัดไฟกว่าก็จะเห็นภาพชัดนะครับในการกำไรของค่าไฟนะครับ ผมจะลองเปลี่ยนการใช้งานต่อวันนะครับให้มากขึ้นนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลจากเบอร์ 5 แต่สมมุติว่าเราใช้ งานแอร์เนี่ย 12 ชั่วโมงต่อวันนะครับพอผมเปลี่ยนค่าตัวนี้นะครับ จะสังเกตได้ว่า ภายใน 3 ปีแรกเนี่ยตัวที่เป็นตัวล่างนะครับ กับตัวท็อปสุดเนี่ย 3 ปีเนี่ยเกือบจะเท่ากันแล้วครับและเมื่อผ่านไป 5 ปีเนี่ยโอ้ตัวท็อปเนี่ยประหยัดไฟได้กำไรมากกว่าเลยครับ แสดงว่ายิ่งใช้งานเยอะ ยิ่งแนะนำไม่ใช้ตัวที่ประสิทธิภาพสูงนะครับ เราจะได้กำไรกว่านะครับ แต่ในทางกลับกันผมสมมุติว่าแอร์ใช้งานน้อยมากครับ สมมุติว่าเปิดใช้งานเฉลี่ยแค่ 2 ชั่วโมงต่อวันนะครับ อันนี้อาจจะเป็นค่าเฉลี่ยนะครับ บางครั้งก็คืออาจจะใช้ปกติแต่ว่ามีช่วงไม่ได้ใช้งานเลยด้วย แต่เอาเป็นค่าเฉลี่ยก็คือใช้งานวันละ 2 ชั่วโมง จะสังเกตได้ว่านะครับ ตัวที่เป็น non inverter เนี่ย แทบจะไม่เห็นการประหยัดไฟเลยครับ ประหยัดไฟได้กำไรจากค่าไฟเนี่ยภายใน 3 ปีเนี่ยแค่ 400 กว่าบาทนะครับ 480 บาท 3 ปีนะครับ ได้กำไรค่าไฟ 480 บาท น้อยมากครับ แต่ถ้าไปดูตัวท็อปนะครับ ติดลบครับ นั่นหมายถึงว่า แทบจะไม่ได้กำไรเลยครับ ติดลบครับขาดทุนในราคาค่าเครื่อง แล้วถ้าเครื่องมาเสียในระยะเวลา 3 ปีแน่นอนครับเข้าเนื้อนะครับ ดังนั้น ก็สรุปได้เลยนะครับว่า ถ้าเราใช้งานแอร์น้อยมาก ผมมองว่าแค่ตัวเลข 480 บาทก็ถือว่าน้อยเกินไปครับ หันมาเลือกใช้ตัว non inverter ดีกว่านะครับ เพราะว่ามันมีความเสี่ยงที่จะเสียน้อยกว่าครับ ยังไงแล้วตัวอินเวอร์เตอร์ก็มีความเสี่ยงที่จะเสียหายได้มากกว่า เพราะมีอะไหล่และอุปกรณ์เซ็นเซอร์ต่างๆ เยอะกว่าครับ ในงั้น 3 ปีกำไรเท่านี้นะครับ น้อยเกินไปนะครับ นั่นคือเป็นที่มาที่ไปว่าทำไมถ้าใช้งานแอร์น้อย จึงแนะนำที่เป็น non inverter นะครับ และก็สรุปถ้าหากว่าเราใช้งานแอร์เป็นปกตินะครับ ก็คือประมาณเฉลี่ย 8 ชั่วโมงต่อวันนะครับ ถ้าเราไม่ได้เน้นฟังก์ชัน และไม่ได้คาดหวังว่าแอร์ตัวนี้จะใช้งานได้นานนะครับ เราตั้งใจว่าจะเปลี่ยนทุกๆ 5 ปีอะไรแบบนี้ ผมก็แนะนำให้เลือกตัวแอร์รุ่นล่างๆก็ได้ครับอินเวอร์เตอร์ตัวไม่มีดาว 2 ดาว ก็ได้ครับ ไม่มีดาว 1 ดาว 2 ดาวได้หมดดีกว่าครับ ไม่จำเป็นต้องซื้อตัวท็อปครับ แต่ถ้าหากว่าเรามองระยะยาวและเราคาดหวังในเรื่องของฟังก์ชันที่มันล้ำสมัยทันสมัยด้วยนะครับไฮเทคหน่อย ก็แนะนำเป็นรุ่นตัวท็อป แต่เราก็จะต้องคาดหวังนะครับว่าแอร์ตัวนี้มันจะใช้งานได้ยาวนานนะครับ จะเห็นผลชัดเจนเมื่อมันเลย 5 ปีขึ้นไป เราจะเริ่มได้กำไรมากกว่าตัวที่มันถูกกว่านะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้หวังว่าทุกคนจะมีประโยชน์นะครับ ใครมีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามได้นะครับ ตัวข้อมูลนี้มันจะมีเอฟเฟกต์ในเรื่องของประสิทธิภาพเครื่องขณะที่เครื่องไม่ได้ล้างแอร์ด้วยนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลในเชิงเปรียบเทียบเป็นทฤษฎีเพื่อให้เห็นข้อมูลอ้างอิงค่าไฟนี้ความเป็นจริงก็อาจจะมีความแตกต่างออกไปอีกนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจช่างแอร์ด้วยนะครับ มีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามได้ใต้คลิปนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าสำหรับช่างแอร์วันนี้ช่างสามัญประจำบ้าน โดยผมช่างแอร์ต้องลาไปก่อน ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ